ขายผลไม้ครับราคาถูกๆสดๆทั้งนั้นเลยนะครับเพิ่งเก็บมาปีที่แล้วเองครับ
คุณตำรวจคะ ผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่ฉันจะขอแจ้งความข้อหาโกงน้ำหนักสินค้าและฉันก็จะคอมเพลนเขาด้วยค่ะ
อะไรนะ ผมเนี่ยนะ จะโกงเรื่องน้ำหนัก นี่คุณจะกล่าวหาคนอื่นมั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตาชั่งของผมเนี่ย แม่นยำที่สุดแล้วครับตรงตามมาตรฐานเป๊ะ
งั้นไหนคุณลองบอกฉันหน่อยสิว่าแตงโมลูกนี้หนักกี่กิโล
คุณก็ดูเองสิ เนี่ยสี่สิบกิโลคุณตาบอดมองไม่เห็นหรือไง
แตงโมลูกแค่นี้หนักสี่สิบกิโลเลยเหรอ โหบ้าหรือเปล่าเนี่ย
สี่สิบกิโลเนี่ยนะจะถึงได้ยังไง ฉันว่าสี่กิโลยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ ตาชั่งของคุณเนี่ยมีปัญหามากกว่า
นี่คุณเอาแตงโมผมคืนมาเลยนะ นี่คุณจะมาซื้อแตงโมหรือว่าจะมาหาเรื่องกันแน่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีปัญญาซื้อก็ไสหัวไปซะ
นี่ แกว่าใครไม่มีปัญญาซื้อ ตาชั่งของแกมีปัญหามากกว่า
พอพอพอพวกคุณสองคนอะไม่ต้องทะเลาะกันละ เดี๋ยวผมจะเอาตาชั่งอันนี้ชั่งดูว่าผมหนักเท่าไหร่จะได้รู้ว่าความจริงเป็นยังไง โอ้โห มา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 คุณมาดูสิน้ำหนักของผมเท่าไหร่
เอ่อ สี่ร้อยโลครับ
น้ำหนักของผมตั้งสี่ร้อยกิโลกรัมเลยเหรอคุณว่ามันสมเหตุสมผลไหม
คุณก็ดูคุณสิครับคุณตำรวจ คุณเนี่ยมีพุงน้อยๆน้ำหนักก็ต้องเยอะเท่านี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เออคุณคงฐานะดีใช่ไหมครับ ก็ต้องอ้วนอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วตาชั่งของผมเนี่ยไม่มีปัญหาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คุณตำรวจ คุณดูสิคะ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้ว ก็ยังหาข้ออ้างแถไปเรื่อย ฉันรับรองเลยค่ะ ว่าตาชั่งของเขามีปัญหาแน่นอน
พอพอพอ คุณอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ พอดีเลย คนรับซื้อของเก่าคนนี้มาพอดีเลยเดี๋ยวผมจะเอาตาชั่งของเขาอะชั่งให้พ่อค้าคนนี้ดูจะได้พิสูจน์ว่าตาชั่งของเขามีปัญหาจริง คุณครับ ตาชั่งของคุณนี่ตรงตามมาตรฐานหรือเปล่าครับ
ก็ต้องตรงสิคะ คุณตำรวจ ตาชั่งของฉันเนี่ย ตรงตามมาตรฐานเป๊ะเลยค่ะ
งั้นดีเลยครับผมขอยืมตาชั่งของคุณหน่อยผมจะชั่งดูว่าผมหนักเท่าไหร่ครับ
ได้เลยค่ะคุณตำรวจ
ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณครับ คุณลองบอกเขาหน่อยสิครับว่าน้ำหนักของผมเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักของคุณตำรวจเนี่ยเก้ากิโลค่ะ
น้ำหนักของผมเก้ากิโลเหรอครับ
ก็ใช่ไงคะ คุณตำรวจ คุณก็ดูคุณสิคะ หุ่นดีผอมเพรียวมากเลยนะคะ คุณตำรวจ คุณต้องกินเยอะๆนะคะ คุณเนี่ยผอมเกินไปแล้วค่ะ น้ำหนักแค่เก้ากิโลเอง
อ๋อ ฉันว่าละ ครั้งที่แล้วฉันเอาของเก่ามาขายให้ ฉันอุตส่าห์แอบเอาก้อนหินใส่เข้าไปในนั้น แต่ทำไมน้ำหนักมันถึงได้เบา ขายได้แค่ไม่กี่บาทอ๋อนี่ ตาช่างของแกมีปัญหาด้วยใช่ไหม คุณตำรวจคะ ฉันขอแจ้งความเพิ่มอีกคนนึงค่ะ คนรับซื้อของเก่าคนนี้ เขาก็โกงเรื่องน้ำหนักเหมือนกันค่ะ
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ระวังคำพูดของตัวเองด้วยนะ คุณตำรวจคะ ตาชั่งของฉันเนี่ย ตรงตามมาตรฐานแม่นยำเป๊ะจริงๆนะคะ
ของผมก็แม่นยำครับ
ของฉันแม่นยำ
ของผมแม่นยำ
ของฉันต่างหากที่แม่น
ของผม
ของฉัน
ของผม
พอพอพอพวกคุณสองคนอะพอได้ละ คุณมั่นใจใช่ไหมครับว่าตาชั่งของคุณอะแม่นยำ
ก็ต้องแม่นสิคะ
แล้วคุณมั่นใจใช่ไหมครับว่าตาชั่งของคุณอะแม่นยำ
แม่นสิครับ
พวกคุณสองคนอะต่างก็มั่นใจว่าตาชั่งของตัวเองแม่นยำอะงั้นเอางี้แล้วกันครับงั้นเอาแบบนี้แล้วกันครับคุณอะเอาตาชั่งของเขาขายผลไม้นะครับส่วนคุณอะเอาตาชั่งของเขารับซื้อของเก่านะครับพวกคุณสองคนอะสลับตาชั่งกันใช้เลยนะครับ
พ่อค้าลองดูซิว่าทั้งหมดนี่กี่กิโล
หนึ่งขีดครับ
หนึ่งขีดเหรอ เมื่อกี้พ่อค้าบอกว่ากิโลละสามสิบบาท หนึ่งขีดก็สามบาท วันนี้ฉันอารมณ์ดีน่ะ ฉันให้พ่อค้าเลยแล้วกัน ยี่สิบบาท ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
ขวดอันนี้กี่กิโลเหรอครับ
หกสิบกิโลค่ะ
หกสิบกิโลเหรอครับเมื่อกี้คุณบอกว่าโลละห้าบาทหกสิบกิโลก็สามร้อยบาทจ่ายเงินมาเลยครับ
นี่ค่ะเงิน
พวกคุณสองคนอ่ะอย่าสลับตาชั่งกันนะครับผมจะเดินมาตรวจพวกคุณสองคนทุกวันเลยครับ
ฉันไปก่อนนะจ๊ะ
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มอะไรกัน โทษแกทั้งนั้นแหละ
เอ้าจะมาโทษผมได้ไง
ถ้าไม่โทษแกแล้วจะให้ฉันไปโทษใครล่ะ พาฉันซวยไปหมด